สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้มาในชุดทำงานนะครับ อันนี้ทำงาน ก็เลยอยากทำคลิปไปด้วยเนาะ วันนี้พอดีมีโอกาสได้ เรียกใช้นะครับบริการทางพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ เนื่องจากว่าผมเองก็มีคนรู้จักมักคุ้นนะ ก็ให้น้องๆเขามาช่วยทำงานนะครับ งานแบบว่างานรับงานมานะครับ ก็เลยให้มาช่วยวันหนึ่ง ก็เลยได้มีโอกาสสอบถามนะครับ สอบถามว่าทำไมน้องถึงได้มาทำงานที่ประเทศไทย แล้วไม่คิดอยากจะกลับประเทศลาวเหรอ ก็ได้คำตอบนะครับ ก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นคลิปเสียงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปเสียงให้ฟังนะครับว่า ในความรู้สึกของคนลาวจริงๆแล้วนี่มาทำงานที่ประเทศไทย ในความรู้สึกของนะครับแอดมินเองนะครับ ก็คิดว่าทางประเทศไทยนี่งานมันยังพอหาได้นะครับ แต่ที่ประเทศลาวนี่งานมันมีอยู่ แต่ว่ารายรับมันไม่เท่าเมืองไทยนะครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงนิดนึงนะครับ คลิปเสียง ลูกเจ้าอยู่นี่ไผสิเลี้ยง
ครับ
เอ้า ก็เฮ็ดงานอยู่นี่ก็เลี้ยงเขาอยู่นี่บ่แม่นบ่
ก็เลี้ยงลูกอยู่
เออ
ครับ ให้ลูกใหญ่ ให้ลูกโตก่อน
ให้ลูกโตก่อน
ครับ ลูกผมอยู่ลาว เขาไปเฮ็ดงานเมืองไทยได้เบิดแล้ว มันคนละยุค มันคนละแนว อันนี้มันไปบ่ได้ มาบ่ได้ บัดไปสิเลี้ยงลูกผม
โอ้ ลูกอยู่เมืองไทยนี่สิไปลาวนี่ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ครับ
โอ้
ผมบ่มีใบอนุญาตจักอย่าง
โอ้
ครับ แต่โตผมยังเอาบ่รอดแล้ว
แต่กลับไปพุ้นก็จักสิเฮ็ดงานหยัง
ก็เขาก็มาเฮ็ดงานเมืองไทยกับลูกผมอยู่เมืองลาวนะ
อ๋อ ลูกอยู่เมืองลาวก็มาเฮ็ดงานเมืองไทย
ครับ
เฮ็ดงานอิหยัง
ก็เฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านบ่ ได้บ่ บ่กี่ทีแฮง บ่อดบ่อยาก เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ
แต่อยู่พุ้นน่ะบ่มีงานเฮ็ด
โอ้ย มันก็บ่มีแหละเนาะ มันงานก็เรียนบ่จบสูง ก็บ่ได้เฮ็ด ก็มันเป็นของศาสนาจีนเขา จีนเขากำหนด
อยู่พุ่นก็เฮ็ดไฮ่มันไฮ่อ้อยบ่ได้บ่
เขาซื้อเบิดแหละ มีแต่เฮ็ดนา เฮ็ดนาแล้ง เฮ็ดนาปี
ไปเป็นไอ้ลูกจ้างเขาก็บ่ได้บ่อยู่ทางพุ่น
บ่มีครับ
บ่มี อึดบ่
อึด
อยู่เมืองไทยบ่อึด
บ่อึด เฮ็ดกระจอกเฮ็ดกระแจก เฮ็ดหยังก็ได้
ว่าแต่ขยันเนาะ
ว่าแต่ขยัน
โอ้
เฮ็ดไปเรื่อย
บ่อยากเมือบ่เมืองลาวน่ะ
บ่
เมือนี่นะ บ่เมือบ่
เมือได้ก็เมือได้ อยากเมืออยู่ แต่ว่าอยากเมือ แต่ว่าสงกรานต์อยากเมืออยู่ อยากเมือเอาโฉนดที่ดินคืนกลับ เพราะว่ามีโฉนดอยู่ ผมอยู่พี้ ไผสิเลี้ยงครับ
ลูกเจ้าอยู่นี่ไผสิ
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คือ น้องเขาเองก็มาทำงานที่นี่ แล้วก็มีลูกนะครับ มีลูกอยู่ทางนู้น <laughs> ลูกอยู่ฝั่งลาว ลูกอยู่ฝั่งลาวก็มาทำงานที่ประเทศไทย ถามว่าทำไมไม่อยากกลับประเทศลาวเหรอ บอกงานทางนู้นไม่ค่อยมีเลยนะครับ ทำงานที่นี่นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือทำงานที่ประเทศไทยมีเงินใช้นะครับ เรียกว่าสะดวกสบายกว่า อันนี้ FC สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่ามันตามที่พูดนี่นะครับ มันจริงหรือเปล่า แต่ความเป็นไปได้ที่แอดมินได้สัมผัสนะครับ น้องๆ จากประเทศลาวมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วนี่ ส่วนมากนะครับ มาแล้ว <laughs> ไม่อยากกลับหรอกครับ นอกจากจะเป็นช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์นะ แข่งเรือออกพรรษานะครับ อย่างนี้เพิ่นก็จะกลับ แต่ในช่วงเดือนประมาณเดือนกันยานะ กันยาตุลาก็จะมีการแข่งขันเรือประเพณีนะครับ งานแข่งเรือออกพรรษา ช่วงนั้นน่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่พี่น้องชาวลาวได้มีโอกาสนะครับ เขาเรียกว่าโอกาสนะครับ <laughs> ครั้งสำคัญเลย ก็คือว่าการข้ามไปข้ามมานี่ อันนี้เกี่ยวกับการข้ามที่ถูกต้องนะครับ ก็คงจะมีหนังสือนั่นแหละ มีหนังสือ มีพาสปอร์ต มีวีซ่านะครับ แต่ว่าวันนั้นเป็นวันเทศกาลน่ะ เรือที่พี่น้องได้นั่งมาเนี่ย เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่อนุญาตครับ ทางการน่าจะเป็นทางนู้นแหละนะ เพิ่นไม่ให้มานะครับ แต่ปีก่อนหน้านู้นนะครับท่านให้ข้ามมาอยู่โดยเรือ เขาเรียกว่าเรือดูดทรายคล้ายๆเรือดูดทรายแต่ถ้าบ้านผมมันเป็นเรือเขาเรียกว่าเรือบัก <laughs> ภาษาง่ายๆภาษาอีสานคือเรือบักเรือบักก็คือเรือที่มันเป็นแผ่นเหล็กนะครับสำหรับขนรถยนต์นะครับขนรถยนต์ ขน รถบรรทุกนะครับขนสินค้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาสากลเขาเรียกว่าเรืออะไรนะเป็นเรือขนาดใหญ่นะเรือยนต์ขนาดใหญ่ เป็นแผ่นเหล็ก นะครับ เขาก็จะให้พี่น้องชาวลาวชาวไทยนี่ข้ามไปข้ามมา ถ้าเป็นหน้าเทศกาลก็ น่าจะเสียค่าเดินทางประมาณ100นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ตามที่ประเพณีเราได้สืบสานกันมาแต่ว่ามาพักหลังปีที่แล้วนี่ไม่มีนะครับคือประเทศเขาห้ามแล้ว ห้ามเดินทางนะครับห้ามเดินทางโดยเรือ ก็จะมี ทาง พี่น้องนี่ ได้นั่งรถประจำทางมา ถูกต้องตามกฎหมายก็คือนั่งรถบขส.รถบัสปรับอากาศมานะครับ ส่วนทางเรือ นะครับทางเรือก็มีให้เห็นก็คือเรือหาปลา นะครับเรือหาปลาขนาดใหญ่ นะก็จะมีพี่น้องทางฝั่งไทยก็นั่งเชียร์เรืออยู่ก็ ภาพที่คุ้นชินก็คือก็เรือหาปลาของทางประเทศนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนก็จะ ขับมาแล้วก็มาจอดฝั่งไทยแล้วก็เดินขึ้น แบบสบายๆก็คือมันเป็นประเพณีนะครับไปมาหาสู่กันบ้านพี่เมืองน้องนะครับอันนี้ก็คือ ที่เขาสืบสานกันต่อมานะแต่ว่าหลังๆมานี้ก็มีแค่เรือหาปลาเท่านั้นส่วนเรือแพขนานยนต์ขนาดใหญ่ผมเรียกถูกแล้วเรือแพขนาน เรือ แพขนานยนต์ขนาดใหญ่นี่ ไม่มีแล้วนะไม่มี อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าพักหลังมาก็เห็นแต่เรือแพขนานยนต์เนี่ยเขาใช้ ดูดหินดูดทรายเป็นของผู้ประกอบการไปแล้วนะครับปกติก็เป็นของผู้ประกอบการแหละและทางจังหวัดก็ใช้ เกี่ยวกับการร่วมไม้ร่วมมือในการขนถ่ายพี่น้องชาวไทย ไปเที่ยวลาวพี่น้องชาวลาวมาเที่ยวไทยทางลาวก็มีเรือแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ มันเป็นประเพณีแต่หลังๆมานี่ก็ มันตัวนี้นะมันหายไปแล้วนะครับพอหายไปนี่มันก็ การสัญจรไปมามันก็ ไม่เหมือนเดิมนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ ที่ห้างสรรพสินค้าเพิ่งเปิดใหม่ๆในจังหวัดมุกดาหารนะครับมีห้างเดียวนะครับ ถ้าพี่น้องชาวลาวข้ามมาในหน้าเทศกาลแข่งเรือออกพรรษานะทุกท่านนะ ที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่มีที่ยืนไม่มีที่เดินเลยนะครับแน่นเลยนะครับก็เลยทำให้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเกิดขึ้น2 3 4มาเรื่อยนะครับเดี๋ยวนี้ห้างในจังหวัดมุกดาหารมี 3-4 ห้างนี่นะครับ เงียบ <laughs> เงียบเลยนะครับเอาจริงๆครับ ไปสัมผัสมาแล้วก็คือมันเป็นการ น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าชะลอนะครับชะลอพี่น้องทางประเทศ เพื่อนบ้านนะครับไม่ให้มานะครับแต่ที่มาได้ก็คือ ขับรถยนต์มานะครับนั่งรถโดยสารมาได้นะแต่ จะนั่งเรือขนานยนต์หรือว่าเรือแม่คงแม่ค้านไม่มีแล้วนะครับ อีกอย่างสำนักงานที่เกี่ยวกับการข้าม ไปที่ประเทศลาวหรือประเทศลาวข้ามมาที่ประเทศไทย สำนักงานก็หยุดไปแล้วนะครับไม่มีการดำเนินการต่อไปนะอันนี้ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่านะครับ ความเจริญก้าวหน้ามันเปลี่ยนไปนะจากการนั่งเรือนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เป็นนั่งรถยนต์ <laughs> นั่งรถทัวร์นั่งรถบขสนะส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็มีแต่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ มาประมาณสัก 3-4 โมงเย็นนะทุกท่านนะ ถ้าสังเกตดีๆในจังหวัดมุกดาหารก็จะมีรถยนต์หรู <laughs> ป้ายทะเบียนส่วนมากก็จะเป็นสีเหลืองนะครับป้ายทะเบียนก็จะมีอะไรนะครับ สวรรณเขตนะครับกำแพงอะไรเนี่ยกำแพงนครหรืออะไรนี่ มันก็จะเป็นทางทะเบียนประเทศลาวนะครับเป็นสีเหลืองส่วนมากเป็นสีเหลืองทั้งหมด ถ้าบ้านเราก็ทะเบียนสีเหลืองก็เป็นทะเบียนรถตู้รถขนส่งนะรถโดยสารนะแต่ว่าทางประเทศลาวเขาจะใช้ป้ายทะเบียนสีเหลืองแต่ถ้าเป็นของหน่วยงานราชการหรือว่าของเจ้านาย <laughs> ก็จะประมาณสีออกขาวหรือสีฟ้าเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะประมาณนี้นะทุกท่านนะอันนี้ก็ ติดตามกันไปเรื่อยนะครับสำหรับการ เดินทางระหว่างประเทศไทยประเทศลาวว่าต่อไปจะมีการนั่งเรือแบบแพขนานยนต์แบบว่ามาเที่ยวเมืองไทยนั่งแต่ละเที่ยวนะครับมาเป็น100-200 คนนะในเรือขนานยนต์นะครับ นะ อยากให้มีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นอีกเพราะว่ามันจะเป็นการ มาจับจ่ายซื้อของทำให้ เงินนะครับ มันสะพัดนะครับระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะพี่น้องชาวลาวข้ามมาประเทศไทยก็มาจับจ่ายซื้อของ ส่วนประเทศไทยก็ไปจับจ่ายซื้อของที่ประเทศลาวนะครับ งานเขาก็จะตรงกันนะครับ งานแข่งเรือออกพรรษานี่ตรงๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เปิดงานของ จังหวัดมุกดาหารเสร็จปั๊บนะครับ แข่งเรือวันสุดท้ายเสร็จปั๊บพี่น้องชาวลาวก็จัดงานต่อเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่ไปมาหาสู่กันสบายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ ต่อไปก็ขอให้มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้น มันจะได้มี ประเพณีวัฒนธรรมที่มันเคยมีมาก่อนนะครับ มันก็จะได้มีการไปมาหาสู่กันเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกท่านนะ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ